สวัสดีจ้าทุกคน คือวันนี้พี่อ๋อยจะทำคลิปสั้นๆให้ดูพอดี ไป ที่บอกว่าจะเก็บไอ้ ข้าวโพดฝักใหญ่มาให้ดูว่าเป็นยังไง พอดีพี่อ๋อยปอกออกมาแล้ว อันหนึ่ง จากข้าวโพดอ่อนนะจำได้ไหมที่พี่อ๋อยเคย ทำเป็นข้าวโพดอ่อนมาให้ดูอันนี้คือ เอ่อ เราเอาเอามาทานเป็น ข้าวโพดต้มได้เนี่ยเราเอามาต้มได้เนี่ย อันนี้คืออันนี้พี่อ๋อยลองปอกแล้วอันหนึ่ง เนี่ยนะมันจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือ พี่อ๋อยเชื่อว่าทุกคนก็คงเห็นแล้วแหละว่าข้าวโพด เป็นยังไงใช่ไหมแต่คือที่พี่อ๋อยทำให้ดูเนี่ยหมายความว่า อยากอยากจะให้ดูว่าที่เนี่ยเขาปลูกข้าวโพด แล้วลักษณะ ข้าวโพดที่เนี่ยเป็นยังไง นะคะเนี่ย คือจะเป็นคลิปสั้นๆคืออันเนี้ยจะเป็นข้าวโพดฝักแล้วนะไม่ไม่ใช่ข้าวโพดอ่อนอย่างที่พี่อ๋อยเคยแกะให้ดูนะ อันนี้คือแบบว่าแกะออกมาแล้วก็ต้ม จะต้มทานได้เลยหรือว่าจะ ปอกออกมาเป็นแบบว่าอ่า ข้าวโพดใส่เนยก็ได้ หรือจะเรากินได้ทุกอย่างอ่ะถ้าคนเขาชอบทานข้าวโพดนะ อย่างข้าวโพดต้มอ่ะ คือเนี่ยเห็นนะป่ะ ที่นี่มันจะออกเป็นประมาณสีแบบนี้จะไม่มีแบบสีขาวแบบบ้านเราไงเนี่ยมันจะออกเป็นสีเหลืองนวลๆจะมีขาวผสมนิดหน่อยเนี่ยแต่ ก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาเก็บมาขายแบบนี้เนี่ย คือเนี่ยเป็นบางช่วงแต่บางช่วงก็จะเป็นอย่างข้าวโพดข้าวโพดอ่อนที่พี่อ๋อยเคย เคยเคยทำให้ดูทำคลิปให้ดูแต่อันเนี้ย เราพร้อมที่เอาที่จะเอามาต้มเลยเนี่ยเห็นไหมป่ะ ข้าวโพดที่นี่จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือพี่อ๋อยเก็บมาแค่สองสามฝักเองอ่ะ คือจะเอามาให้ดูเนี่ยมันประมาณแบบเนี้ย เนี่ย ที่เนี่ยนะแต่เวลาถ้าจริงๆแล้วอ่ะ จะ มันจะแบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ๋อยจะไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งคือจะทำให้ครบวงจรเลยว่าตั้งแต่พาไปดูครั้งแรก มันเป็นต้นอ่อนยังไง แล้วเป็นข้าวโพดอ่อนยังไงแล้วนี่ช่วงนี้ก็คือจะมีเนี่ย ช่วงแบบว่าเนี่ย ตอนนี้ช่วงนี้ประมาณเดือนสิงหา เนี่ย จะอยู่ในประมาณอ่า ประมาณอย่างนี้เราจะเอา ไอ้นั่นอ่อนเนี่ยเราจะเอาไปปิ้งก็ได้นะจะปิ้งทั้งทั้ง ทั้งอันนี้เลยก็ได้นะจะปิ้งเลยก็ได้นะจะเป็นแบบข้าวโพดปิ้งเลยก็ได้นะ เนี่ย แต่บางคนก็แล้วแต่คนจะชอบแบบไหนนะ ถ้าอย่างบางคนชอบข้าวโพดต้มก็เอาไปต้มใส่เกลือนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ช่วงเดือนสิงหาจะประมาณแบบนี้อันนี้ช่วงเดือนสิงหา แล้วเดี๋ยวสักพัก กันยาตุลา มันก็จะสุดละสุดสุดการเจริญเติบโตละ ตอนนี้มันก็จะเข้าเป็นแบบว่าเหลืองเหลือง จะเป็นแบบว่า ข้างในนี่นะจะแบบแห้งแห้งแบบว่าแห้งสุดๆเลยอะ่ะเป็นสีเหลืองทองพร้อมที่จะเก็บเกี่ยว เขาจะเก็บเกี่ยวประมาณเดือนหลังตุลาตุลาพฤศจิกาธันวาเพราะว่าช่วงนั้นก็ เข้าหน้าหนาวแล้วไงเนี่ย เนี่ยพอเข้าหน้าหนาวแล้วเขาก็ไม่เขาก็จะไม่ทำอะไรกันละ เพราะว่าสโนว์มันตกไงทำอะไรก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ เนี่ยเดือนนี้คือจะเต็มที่สุดๆละนี่พี่อ๋อยเลยเอามาทำคลิปให้ดู เดี๋ยวถ้า อาจจะได้ดูตอนช่วงที่มัน เหลืองมากๆเหลืองแบบว่า พร้อมพร้อมที่จะลดเขาจะมาไถออกอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้ถึงตรงจุดนั้นไหมคือนี่คือเป็นการเป็นวงจรของการปลูกข้าวโพดของรัฐไอโอวาที่นี่นะ เนี่ยเนี่ย ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยคือจะมีข้าวโพดแบบว่าบางทีนะ เยอะมากบางทีคนเขาเอามาขายเนี่ยบางทีเอ่อ หกฝักเนี่ยอย่างบางทีแค่ เหรียญเดียวบางทีก็ ไม่ไม่ถึงร้อยบางทีก็ร้อย ร้อยยี่สิบบาทหรือว่าบางทีแค่เอ่อ ร้อยเดียวอะไรเงี้ยก็ประมาณบางทีก็แค่ร้อยเดียวสามเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่บางคนก็จะเอาแบบว่าเยอะไหม เนี่ยบางคนชอบชอบทานข้าวโพดมากๆนะเพราะว่าพี่อ๋อยรู้ว่าช่วงไหนที่จะเก็บได้แบบช่วงที่เราชอบไง เนี่ยช่วงนี้คือเต็มที่แล้วเนี่ยคือจะเป็นเนี่ย คือจะเต็มที่เต็มที่สุดๆแล้วพี่อ๋อยเก็บมาแค่เนี่ยสี่หกฝักเอง เนี่ยเต็มที่สุดเลยเห็นนะปะ เนี่ย เหลืองเอาไปต้ม เนี่ย ถ้าอย่าง เราจะขูดออกจากฝักก็ได้แล้วก็ เอาไปใส่เวฟสักนาทีสองนาทีแล้วก็เอาเนยใส่เข้าไป ก็เป็นอ่าข้าวโพดเนยข้าวโพดคลุกคลุกกับเนย อร่อยดี เนี่ย หรือบางคนชอบแบบว่าเอาไปต้มธรรมดา เนี่ยแล้วถ้าเราจะนั่นเราหักอย่างนี้นะ เนี่ยหักครึ่งอย่างเงี้ย หักครึ่งอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาไปต้ม ใส่เกลือก็ได้ ต้มก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาขูดหรือว่าจะขูดทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะ ขูดขูดออกเลย แล้วก็เราเวฟเราเข้าเวฟได้ไง เนี่ยเราเข้าเวฟได้ เนี่ยส่วนมากจะพี่อ๋อยจะพอทำเสร็จแล้วแล้วพี่อ๋อยจะหักครึ่ง เนี่ยเห็นนะป่ะ อันนี้คือจะเอามาให้ดูคือที่ตอนนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะถ้ามันโตสุดๆแล้วพี่อ๋อยจะเอามาให้ดูเนี่ย พอดีไปเจอแบบว่าที่มันสุก พอเปิดออกมาแล้วมันเป็นเม็ดแบบเนี้ยก็แสดงว่านั่นละแต่เพราะว่าบางทีเขาที่นี่เขาไม่ได้ปลูกพร้อมกันไง บางที่เขาก็จะปลูกช้าเลทไปหน่อยอะไรเงี้ยมันมันมันก็ยังจะเป็นแบบว่าเอ่อมีฝักออกมาแต่เอ่อเม็ดข้าวโพดมันยังไม่โตเต็มที่ไงคะลูกเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวพี่อ๋อยบางที <coughs> โอ้ยโทษที เนี่ย พี่อ๋อยจะแกะอย่างเงี้ย <coughs> โอ้ยโทษที โอ้ยกลืนน้ำลายตัวเอง <coughs> เนี่ย พี่อ๋อยจะแกะอย่างนี้แล้วบางทีเดี๋ยวว่าจะเอาไปต้ม <coughs> อืมเนี่ยเห็นไหม <coughs> อุ้ย excuse me เนี่ย พี่อ๋อยจะทำอย่างเงี้ย ต้มเราก็ไม่ต้องต้มนานอ่ะ เนี่ยเหมือนต้มข้าวโพดอ่อนอย่างเงี้ยหรอกแต่ข้าวโพดเนี่ย เห็นไหมบ้านเราจะมีแบบข้าวโพดสีขาว เม็ดสีขาวไปเลยขาวเหมือนเหมือนน้ำนมข้าว <coughs> หรือว่าจะเป็นข้าวโพดแบบว่าสีเม็ดสีดำคล้ายๆกับเออเขาเรียกอะไรอ่ะ แบบข้าวเหนียวดำอะไรอย่างนั้นน่ะ อันเนี้ยถ้าเราจะต้มแล้วเราจะเอาไปทำเป็นขนมอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดนี่ไงเห็นไหม คือวันนี้พี่อ๋อยทำคลิปสั้นๆมาให้ดูว่าข้าวโพดที่โตเต็มที่เนี่ยมันจะอยู่ในประมาณช่วงเดือนสิงหากันยานี่แหละ แล้วเดี๋ยวพอหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มจะเริ่มแบบว่าเหี่ยวอ่าเหี่ยวลงเหี่ยวลงเป็นแบบว่าทุ่งเหลืองทองเลย พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว แล้วก็หมดหน้าของการปลูกข้าวโพดนะนั่นน่ะโอเค อย่างนั้นคลิปนี้พี่อ๋อยเอาไว้แค่นี้นะ ดูซิว่าจะออกมายังไง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ